สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่ดูเรื่องข้ามภูผาหาญท้าลิขิตรักเป็นเพื่อนกันมาจนจบนะคะ ในเรื่องนี้เนาะตอนจบก็มีความเสียใจอยู่นะคะ ก็ใครที่เสียชีวิตก็เสียไปนะคะ ส่วนคนที่ไม่เสียชีวิตเราก็จะเรียกว่าอาจจะเป็นโอเค ผู้ชนะในเรื่องนี้ที่ยังคงมีชีวิตอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวละครหลี่ถงกวงนะคะ แล้วก็องค์หญิงนะคะหยางอิงนะคะของพวกเราแล้วก็มีฮองเฮาเซียวนะคะเซียวเหยียนมีตันหยางอองนะคะ มีท่านพระสนมผู้สูงศักดิ์นะคะ ชูพระสนมชูนะคะ แล้วก็มีท่านหญิงนะคะ คือจินหมิงฉูเย่ก็อยู่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้นะคะ มันก็มีตัวละครซึ่งเป็นตัววายร้ายใหญ่ๆในเรื่องนี้นะคะ บางคนก็ยังคงมีชีวิตอยู่ บางคนนั้นก็เสียชีวิตไปนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่ามีใครรอดอยู่บ้าง แล้วก็มีใครตายไปแล้วบ้างนะคะใครบ้างที่หวานเรียกว่าตัวร้ายนะคะ ตัวแรกเลยก็ต้องให้จักรพรรดิแคว้นอันเนี่ยแหละค่ะ หลี่ชินนะคะ อาจกล่าวได้ว่านะคะ ไอ้จักรพรรดิเฒ่าคนนี้เป็นตัวละครที่โหดเหี้ยมแล้วก็เจ้าเล่ห์ที่สุดในเรื่องนี้เลยนะคะ เขานั้นสมรู้ร่วมคิดกับชาวเป่ยผานเมื่อไม่กี่ปีก่อนค่ะณจุดนั้นก็ทำให้เจ้าเจี๋ยฮองเฮานะคะ ก็ได้มารู้ความลับณจุดนี้แล้วก็ต้องการที่จะหยุดฮ่องเต้ผู้เป็นสามีของนางให้ได้แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ฮ่องเต้นั้นก็วางแผนเลยค่ะ กำจัดนะคะ เจ้าเจี๋ยฮองเฮา แล้วก็เป็นผู้ที่สั่งให้จุดเอ่อเพลิงนะคะ ให้ไหม้ที่หอนั่นแหละค่ะ ก็ทำให้สังหารนะคะ เจ้าเจี๋ยฮองเฮา ซึ่งเอ่อพระนางก็ไม่ต้องการที่จะหลบหนีไปไหนนะคะ เพราะว่านางเอกเหรินซิน ในตอนนั้นใช้ชื่อว่าเหรินซินนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเหรินหรูอี้มาช่วย ทางด้านเจ้าเจี๋ยก็ไม่ไปนะคะ เจ้าเจี๋ยฮองเฮาค่ะ แล้วณจุดนี้นะคะ ทางด้านฮองเฮาเจ้าเจี๋ยก็ไม่ได้บอกนะคะ ทางด้านนางเอกของพวกเราด้วยว่าใครนะคะ เป็นผู้ที่มีส่วนในการฆ่านางเอาอย่างนี้ก็ทำให้นะคะ นางเอกของพวกเรานั้นก็ต้องมาสืบเรื่องนะคะ ทีหลังซึ่งก็เป็นภารกิจหลักตั้งแต่ต้นเรื่องของนางเอกของพวกเราเลยนะคะ และนี้ต่อมาก็ได้รู้ว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายนะคะ ของฮองเฮาเจ้าเจี๋ยนั้นก็เป็นราชวงศ์ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์ชายใหญ่พ่อตาขององค์ชายใหญ่แล้วก็ทางด้านอำมาตย์คนหนึ่งที่ชื่อว่าเถาเหวยนะคะ ณ จุดนั้นพวกเขาก็ร่วมกันค่ะ แบบว่าจะเอาฮองเฮาลงให้ได้นะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งนั่นก็คือลูกชายแท้ๆของท่านเจ้าเจี๋ยฮองเฮาก็คือหลี่เจินเย่นั่นเองนะคะ เพราะว่าได้รับดีลมาจากท่านพ่อก็คือตำแหน่งรัชทายาทค่ะ แต่ว่าณจุดนั้นพ่อก็ผิดสัญญาเนาะ แต่ว่าลูกนั้นก็ได้ทรพีท่านแม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ณจุดนี้นะคะก็ในช่วงของปลายๆ ปลายๆของเรื่องแล้วนะคะของละครเนี่ยเหลินหรูอี้ก็ได้ทำการให้นะคะประกาศความผิดเนาะเอามาประจานเลยนะคะต่อหน้าไพร่ฟ้าประชาชนแล้วก็เหล่าบรรดาขุนนางนะคะว่าเอ้ยคนที่ผิดเนี่ยก็คือจักรพรรดิแห่งแคว้นอันนะคะเป็นผู้ที่ทำให้เจ้าเจี๋ยฮองเฮาต้องถึงแก่ความตายค่ะแล้วนางเอกของพวกเรานั้นก็จัดการอย่างสาสมนะคะไม่ว่าจะเป็นเอาหัวของเหล่าบรรดา องค์ชายใหญ่พ่อตาองค์ชายใหญ่แล้วก็อำมาตย์ที่ชื่อว่าเถาเว่ยถึงแม้ว่าจะเกษียณไปแล้วนะคะนางเอกของพวกเราก็ไปตัดเอาหัวมาเป็นเครื่องเซ่นไหว้เจ้าเจี๋ยฮองเฮาเรียบร้อยแล้วส่วนหลี่เจินเย่นั้นนะคะโดนก็โดนแผนการของนิ่งหยวนโจกับเหลินหรูอี้เนี่ยให้แบบลดตำแหน่งลงแล้วก็ให้กึ่งๆถูกเนรเทศไปเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะด้วยความที่ไอ้เจ้าฮ่องเต้เฒ่าคนนี้เนาะก็ก็เหมือนกับว่าเขาเขาก็รักลูกชายของเขาแล้วก็เอากลับมาเอาหลี่เจินเย่กลับมานะคะจะมาแต่งตั้งให้เป็นรัชทายาทค่ะแต่ว่าหลี่เจินเย่นั้นไปมีข้อตกลงกับทางเป่ยผานเรียบร้อยแล้วนะคะเปิด <laughs> ให้ทางทหารนั้นเปิดไอ้นี่ค่ะหลอกเปิดประตูของด่านเทียนเหมินออกมานะคะก็ทำให้โอ้โหเกิดความหายนะอย่างรุนแรงเลยค่ะณจุดนี้นะคะในตอนพิธีระหว่างพิธีแต่งตั้งรัชทายาทเนี่ยก็เลยนิ่งหยวนโจกับเหลินหรูอี้นะคะรวมทั้งหลี่ถงกวงค่ะก็มานะคะแต่คนที่แบบว่าคาดไม่ถึงเลยก็คือคนสนิทนะคะผู้ติดตามของหลี่ถงกวงค่ะก็แจกไปหนึ่งจึกนะคะแทงจุกไปเลยนะคะที่ จักรพรรดิแคว้นอันนะคะ <laughs> ตายเลยค่ะเพื่อนๆก็ถือได้ว่าตายด้วยฝีมือคนที่ไม่มีใครคาดถึงเลยนะคะอันนี้คือวายร้ายตัวที่หนึ่งเลยนะคะทีนี้มาดูวายร้ายคนที่สองก็คือหลี่เจินเย่ตัวนี้ตัวหายนะที่แท้จริงนะคะเป็นตัวที่ไปหลอกให้ทหารของด่านเทียนเหมินนั้นต้องเปิดประตูรับพวกเป่ยผานเข้ามาค่ะณจุดนี้นะคะถึงแม้ว่าเขานั้นจะเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะเขาเป็นผู้ที่แบบใส่ร้ายท่านแม่ของเขาก็คือเจ้าเจี๋ยฮองเฮานะคะก็ร่วมมือกับเผ่า ผู้อาวุโสของเผ่าซาซาตง แล้วก็ประมาณว่าท่านแม่ของเขานี่เสียสตินะคะณจุดนี้ก็เป็นคำโกหกนั่นเองค่ะแล้วกรรมมันก็ตามสนองเนาะเพราะหลี่เจินเย่นั้นก็โดนผู้เป็นพ่อนะคะก็คือจักรพรรดิแคว้นอันก็โกหกแล้วก็เลยไม่ได้ตำแหน่งรัชทายาทนะคะดึงมาเรื่อยๆดึงมาเรื่อยๆค่ะส่วนเจ้าเจี๋ยฮองเฮานั้นนะคะใครๆก็เลยได้ได้รับแค่ข้อมูลว่านางนั้นป่วยทางจิตนะคะเพราะว่าไอ้เจ้าหลี่เจินเย่กับผู้อาวุโส ที่ร่วมมือกันนะคะของเผ่าซาตงนั่นเองค่ะซึ่งหลี่เจินเย่นี้นะคะโชคดีที่เขานั้นเป็นลูกชายที่แท้จริงเลือดเนื้อเชื้อไขของเจ้าเจี๋ยฮองเฮานะคะเขาก็เลยมีชีวิตรอดมาถึงในช่วงสุดท้ายนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะเขานั้นทรยศนะคะเป็นกบฏต่อแคว้นอันค่ะก็โดนในเวอร์ชันละครโดนเติ้งหุยฆ่าไปนะคะจริงๆแล้วถ้าเป็นในนิยายออนไลน์เนาะที่หวานอ่านมานะคะ ก็คนที่ฆ่าองค์ชายรองเนี่ยก็คือนิ่งหยวนโจเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าในเรื่องไม่ใช่นะคะในเรื่องก็เป็นเติ้งฮุยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในนิยายเนี่ยคนที่ฆ่าฮ่องเต้ของแคว้นอันเนี่ยก็คือแม่ทัพของเป่ยผานนะคะเพื่อนๆก็ตรงนั้นมันก็สะใจเนาะ <laughs> แต่เราไม่ได้เห็นน่ะในเวอร์ชั่นทีวีนะคะกลายเป็นว่าเขาโดนใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นตัวละครที่พวกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีความใจกล้าขนาดนั้นในการที่จะไปเสียบฮ่องเต้จนตายนะคะก็คือคนสนิทหน้าตายังละอ่อนอยู่เลยของหลี่ถงกวงนะคะต่อมานะคะคนที่สามเรียกว่าวายร้ายที่ซ่อนอยู่ลึกมากๆเลยไม่มีใครนะคะที่จะคิดว่าเขานั้นเป็นคนเลวทรามที่สุด <laughs> เลวทรามที่สุดในแคว้นอู่เลยนะคะต้องเรียกว่าเป๋หาวนะคะก็เป็นเรียกว่าอิงเซียนอ๋องนะคะคนนั้นก็เขาขาพิการค่ะแล้วก็ตอนที่เขาขาพิการนั้นมันก็มีเหตุนะคะคือเขานั้นช่วยชีวิตของเซียวเหยียนซึ่งต่อมาก็เป็นพี่สะใภ้ของเขาเนี่ยตั้งแต่ตอนที่ยังอยู่ยังเป็นเด็กๆนะคะไปแบบล่องเรือด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตัวเขานั้นก็มีความทะเยอทะยานมาโดยตลอดแล้วก็ต้องการที่จะเป็นจักรพรรดินะคะเขาคิดว่าตัวตนของท่านแม่ของเขานั้นคือแบบผู้สูงศักดิ์ที่สุดนะคะดังนั้นแล้วควรที่จะเป็นตัวเขาที่เป็นทายาทเนี่ยได้สืบทอดราชบัลลังก์ของแคว้นอู่นั่นเองค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะเขาเขาจัดการนะคะเขาวางแผนที่จะฆ่านะคะพี่ชายของเขาก็คือจักรพรรดิแคว้นอู่คนปัจจุบันก่อนที่จะตายนะคะซึ่งนั่นก็ตายเพราะว่าไอ้ไอ้เป๋ห่าวเนี่ยไปร่วมมือนะคะเอออยู่ๆแบบส่งส่งใครอ่ะส่งสายลับเหรอไปร่วมมือกับทางเป่ยผานนะคะที่ถวายระเบิดพีชีพอะค่ะ <laughs> ระเบิดอันค่อนข้างใหญ่อยู่เนาะลูกกลมๆนะคะเปิดออกมากำลังกำลังจะบูมเลยนะคะก็เป็นระเบิดระเบิดพีชีพไปนั่นก็เป็นแผนการของเป๋ห่าวนะคะทีนี้ค่ะแม้กระทั่งตันหยางอ๋องนะคะโอ้โหค่ะหลอกล่อให้เข้าไปไหว้บรรพชนนะคะ <laughs> แบบประมาณว่าไปรับตำแหน่งฮ่องเต้ก็ไปไปไหว้บรรพชนก่อนนะคะแล้วก็มีการทำเขาเรียกว่าอะไรดีวางวางกลไกไว้นะคะว่าเดี๋ยวตีตีเสร็จนะคะให้ให้ล้มลงไปด้านล่างแล้วก็เออชักให้ป้ายอะค่ะป้ายของบรรพชนอะหล่นลงมาทับตัวนะคะก็อักเลือดเลยตันหยางอ๋อง <laughs> โอ้ยแผนนี้เหนือความคาดหมายมากนะคะไอ้แผนที่ว่าเออถ้าฆ่าถ้าเป็นไม้เท้าไม้เท้าอันนั้นเป็นมีดแล้วเสียบเข้าไปเลยตอนแรกนึกว่าโอ้จะต้องตันหยางอ๋องโดนเสียบแน่ๆนะคะโดนพี่เป๋หาวเสียบแต่ทีนี้ไม่ใช่ค่ะเป็นการแบบดึงนะคะเอาป้ายที่อยู่ข้างบนน่ะเป็นป้ายเป็นป้ายของหอบรรบรรพชนของฮ่องเต้ตระกูลหลี่นะคะลงมาทับค่ะ <laughs> ณจุดนี้เพื่อที่จะบอกว่าอ๋อฟ้าดินไม่ได้ไม่ได้มีความเห็นด้วยนะคะที่จะให้ตันหยางอ๋องนั้นขึ้นครองราชย์อะไรประมาณนี้นะคะเออณจุดนี้เป็นความคิดที่เก๋ไก๋มากเลยนะคะแต่ก็โชคดีค่ะไม่รู้ว่านิ่งหยวนโจกับเหลินหรูอี้นั้นเข้ามาตอนไหนอะไรยังไงนะคะแต่อยู่ๆก็โผล่ขึ้นมาถึงห้องบรรทมเลยค่ะห้องบรรทมของท่านฮองเฮาเซียวนะคะก็มาช่วยวางแผนแล้วก็ต่อต้านเรียบร้อยนะคะก็ทำให้หน้ากากนะคะโดนกระชากออกมาค่ะแล้วก็ทางด้านตันหยางอ๋องเองก็ได้ยินนะคะคือทุกคนในนั้นได้ยินแล้วก็จางซ่งผู้เป็น ผู้เป็นอำมาตย์นะคะที่มีความทะเยอทะยานนะคะอยากเป็นผู้สำเร็จราชการแทนอะไรแบบนี้ก็ได้ยินด้วยเช่นกันนะคะก็ถือได้ว่าก็ตายเดี้ยงไปด้วยฝีมือของเหลินหรูอี้นางเอกของพวกเรานะคะนี่ก็เป็นตัววายร้ายที่อยู่ลึกมากๆเลยนะคะของแคว้นอูค่ะต่อมานะคะมาถึงจักรพรรดิเป่ยผานบ้างนะคะคนนี้ก็สิ้นพระชนอย่างอเนจอนาถนะคะก็คงหาร่างเลือดเนื้อวิญญาณไม่เจอค่ะเพราะว่านะคะมาเองเช่นเดียวกันแล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยก็โดนนางเอกของพวกเรานะคะเหลินหรูอี้เข้าไปฆ่าถึงในในกระโจมเลยนะคะแต่ว่ากระโจมที่เหลินหรูอี้เข้าไปน่ะมันเป็นเหมือนกับองค์รัชทายาทก่อนนะคะตำแหน่งคือจั่วเซียนอ๋องนะคะเป็นผู้ที่นำทัพค่ะส่วนคนที่เข้ามาทีหลังนะคะแล้วก็มาชักดาบนั่นก็คือเหมือนกับว่ามีคนไปรายงานว่าทางด้านขององค์รัชทายาทเนี่ยร่วมมือกับทางฮองเฮาของแคว้นอันนะคะซึ่งทำให้ทางฮ่องเต้ของแคว้นเป่ยผานก็มีความกลัวว่าเอ๊ะจะกบฏหรือเปล่านะคะก็เลยรีบมาค่ะณจุดนี้นะคะก็เลยโดนฆ่าไปทั้งสองคนเลยนะคะเออไอการแต่งตัวของแคว้นเป่ยผานนี่ก็มีความแน่นๆดีเนาะแล้วก็มีความ มีความดูองอาจดีเนาะสำหรับเป่ยผานนะคะแต่ว่าเป่ยผานเนี่ยถ้าตามหนังจีนเรื่องอื่นๆหรือว่าตามประวัติอะไรต่างๆจะเป็นเหมือนกับแคว้นแล้วก็เป็นชนเผ่าที่มีความโหดร้ายมากๆนะคะฆ่าล้างผลาญอย่างเดียวนะคะสำหรับเป่ยผานนะคะก็เอาเป็นว่ามันมันเป็นเหมือนกับคำที่เรียกแบบกองทัพหมาป่านะคะเป่ยผานก็เป็นกองทัพที่มีมีทหารม้าที่แข็งแกร่งมากๆนะคะก็คือคือส่วนใหญ่จะถูกให้เป็นตัวโกงเพราะว่ามีความโหดเหี้ยมมากๆแต่ว่าเราจะเห็นว่าการแต่งตัวเนาะมีความเท่ๆอยู่นะคะก็เอาเป็นว่าเหลินหรูอี้นะคะหรือว่าเหรินซินนางเอกของพวกเราจัดการหมดนะคะสังหารไปเลยค่ะทั้งจั่วเซียนอ๋องแล้วก็ทั้งตัวของจักรพรรดิแห่งแคว้นเป่ยผานที่มานำทัพด้วยนะคะมาถึงคนที่ห้ากันบ้างนะคะหวานก็จัดให้เป็นคนวายร้ายนะคนเนี้ยจางซ่งนะอำมาตย์จางซ่งนะคะจางซ่งนั้นน่ะมีตำแหน่งสูงแล้วนะคะแล้วก็ยังคงมีความทะเยอทะยานมากอยู่ค่ะเขานะคะที่เขาโดนหวานจัดเป็นตัวร้ายเพราะเขานั้นเคยวางยานิ่งหยวนโจมาก่อนแล้วก็เหมือนกับบีบบังคับไกลๆให้กับนิ่งหยวนโจนั้นต้องพาองค์หญิงนะคะที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายเป็นหลี่อ๋องเนี่ยเดินทางไปเป็นคณะทูตไปรับนะคะไอตัวของฮ่องเต้แคว้นอู่ที่ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่นะซึ่งณจุดนี้นะคะเขาแสดงความทะเยอทะยานออกมาอย่าง อย่างไม่ปิดบังนิ่งหยวนโจเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆอ่ะคือเขาอ่ะเป็นคนที่ที่มีสภาพของจิตใจอ่ะเหมือนกับจักรพรรดิเท่าหลี่ชินแห่งแห่งแคว้นอันเลยนะเพื่อนๆเพียงแต่ว่านะคะจางซ่งนั้นไม่มีอำนาจสูงเท่ากับจักรพรรดิแคว้นอันนั่นเองค่ะเขาก็เลยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มของคนไม่ดีนะคะแต่ว่าสุดแล้วนะคะในที่สุดแล้วเนี่ยในเวอร์ชั่นของของละครน่ะก็ทำให้เขานั้นยังคงมีชีวิตอยู่ได้นะคะเขาไม่ตายแล้วแถม นิ่งหยวนโจของพวกเราก็บอกความจริงเขาด้วยว่าจริงๆแล้วนิ่งหยวนโจนั้นได้ราชโองการมาสองอันนะคะซึ่งอันหนึ่งนั้นเป็นสิ่งที่จางซ่งนั้นอยากได้ค่ะก็คือการแต่งตั้งให้ลูกนะคะลูกที่เกิดมาจากฮองเฮาเซียวนั้นเป็นเป็นรัชทายาทเป็นผู้ที่ครองเอ่อเขาเรียกว่าอะไรครองเอ่อแคว้นอู่ต่อไปนะคะอันนี้แหละราชโองการอันนี้เป็นอันที่จางซ่งนั้นอยากได้นะคะแต่แล้วเขาก็ยอมรับในที่สุดนะคะซึ่งจุดนี้ในนิยายออนไลน์ที่หวานอ่านมาสำหรับเรื่องนี้นะคะไม่ใช่นะคะจางซ่งเนี่ยเป็นตัวร้ายที่ตายนะคะสุดท้ายแล้วคือเขายังคงมีความทะเยอทะยานคือศึกนะคะศึกการแย่งชิงบัลลังก์ที่แคว้นอู่นี่ก็รุนแรงเช่นเดียวกันนะคะซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับคนที่หกค่ะนั่นก็คือฮองเฮาเซียวเหยียนนะคะซึ่งในละครน่ะนางไม่ถูกเนรเทศนะเพื่อนๆก็ถือว่านางก็เป็นผู้ชนะอีกผู้หนึ่งเพราะอยู่ๆกลายเป็น <laughs> กลายเป็นผู้ที่ขาวสะอาดโคตรๆเป็นผู้มีวิสัยทัศน์สุดๆนะคะสำหรับเอ่อฮองเฮาเซียวนะคะซึ่งจริงๆแล้วฮองเฮาเซียวทำไมปกติแล้วหวานจะจัดให้ตัวละครตัวนี้เป็นตัวร้ายก็เพราะว่าตัวละครตัวนี้มีความตั้งใจที่จะให้หยางอิงนะคะนางเอ่อเรียกว่านางเอก <laughs> หยางอิงนะคะองค์หญิงของอัดหวานเนี่ยคือไปแล้วไม่กลับคือไม่ได้มีกระจิตกระใจที่แบบว่าคนคนนี้ไปที่แคว้นอันแล้วจะได้กลับมานะคะเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจโหดมากเลยสำหรับเซียวเหยียนนะคะแล้วก็คนที่จัดนะคะจัดไอ้ชิงอินนะคะให้กับตัวขององค์หญิงนะคะเป็นแบบวางแผนทุกอย่างเนี่ยก็คือเซียวเหยียนนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นแล้วหวานก็เลยจัดให้ให้เขาอยู่ในกลุ่มตัวร้ายนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งที่เราเห็นผ่านหน้าจอนะคะในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะคนที่รับบทฮองเฮาเซียวนี้ก็คือเฉินตูหลิงนะคะซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า <laughs> ก็คือตัวของนักแสดงด้วยแหละก็คืออยากจะให้เล่นเป็นบทของฮองเฮานะคะแล้วก็ต้องเป็นบทที่ที่มีความความขาวสะอาดเพราะว่าเฉินตูหลิงนั้นนะคะเล่นเป็นนางเอกในเรื่องอื่นๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยโปรเจกต์หลังจากนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็คงไม่อยากจะให้มีเรื่องราวของของความเป็นตัวโกงนะคะมีความขุ่นความเทาอะไรแบบนี้นะคะซึ่งในละครเนี่ยลูกยังไม่ทันเกิดเลยนะคะก็มีความไว้วางใจตันหยางอ่องมากๆค่ะทั้งๆที่ ก่อนหน้านี้นะคะ ปูทางมาในตอนต้นเรื่องประมาณว่าข้านี่แหละจะเป็นไทเฮานะคะอำนาจจะได้อยู่กับข้านะคะ แต่พอมาช่วงหลังของเรื่องนะคะ รีบค่ะรีบค่ะ ผู้กำกับค่ะ ไม่มีเวลาแล้วนะคะ สี่สิบ ตอนต้องตัดให้มันจบนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเป็นคนดีแล้วกัน มีวิสัยทัศน์สุดๆเลยนะคะ ก็สนับสนุนตันหยางอ๋องเต็มที่เพื่อที่จะให้ครองบัลลังก์ค่ะ แล้วก็แน่นอนว่านะคะ ตันหยางอ๋องนั้นได้เคยพูดเอาไว้แล้วว่า เจ้านั้นก็จะได้เป็นฮองเฮาเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าตันหยางอ๋องนั้นรักกับนางมาตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นเด็กนะคะ เรียกว่าเป็นคู่รักวัยเด็กกันมาเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเซียวนะเซียวเหยียนนั้นไปแต่งงานกับ รัชทายาทนะคะ เพื่อที่จะได้ขึ้นเป็นฮองเฮานั่นเองนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็เป็นหกตัวร้ายนะคะ ที่หวานคิดว่าพวกเขาเป็นตัวร้าย <laughs> แล้วก็แล้วก็จุดจบของพวกเขานะคะ ก็มีจางซ่งที่ยังมีชีวิตอยู่นะคะ แล้วก็มีฮองเฮาเซียวเหยียนนะคะเอาละค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ